กำหนดให้ทรงตัน E เป็นทรงตันซึ่งอยู่ในออกแตนที่หนึ่ง หรืออัตภาคที่หนึ่ง วางอยู่ใต้ระนาบ เจ็ด วาย ลบ z เท่ากับศูนย์ และอยู่ภายในทรงกระบอก x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อย โดยแต่ละจุดของทรงตันมีความหนาแน่นตามฟังก์ชัน มิว x y z ข้อที่หนึ่ง ให้วาดทรงตัน E ทรงตัน E ก็จะวางอยู่ในปริภูมิสามมิติ ในออกแตนที่หนึ่ง ก็คือส่วนที่แกน x แกน y แกน z มีค่าเป็นบวก ทรงตันวางอยู่ใต้ระนาบ เจ็ด วาย ลบ z เท่ากับศูนย์ แล้วก็ทรงตันวางอยู่ภายในทรงกระบอก x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อย ก็คือทรงกระบอกที่มีรัศมียาวสิบหน่วย วาดทรงกระบอกเฉพาะส่วนที่อยู่ในออกแตนที่หนึ่งด้านบนของทรงกระบอกจะถูกปิดด้วยแผ่นระนาบทรงตันก็คือส่วน ส่วนนี้ข้อที่สอง ให้เขียนเซตของจุดในทรงตัน E ในระบบพิกัดทรงกระบอก ในระบบพิกัดทรงกระบอกจะมีตัวแปรสามตัวก็คือ โร ธีตา แล้วก็ z เซตของจุดเหล่านี้ก็คือการหาขอบเขตอินทิเกรต ในระบบพิกัดทรงกระบอก ตัวแรกก็จะอินทิเกรตเทียบ เทียบ z ก่อน หาขอบเขตอินทิเกรตของ z ดูจากทรงตัน ดูผิวที่ปิดอยู่ด้านล่าง ทรงตันอยู่ในออกแตนที่หนึ่ง ด้านล่างก็จะถูกปิดด้วยระนาบ z เท่ากับศูนย์ กำหนดขอบเขตอินทิเกรตของ z เริ่มจากศูนย์ ไปจนถึงผิวที่ปิดอยู่ด้านบนของทรงตันก็คือแผ่นระนาบ มาจากสมการ เจ็ด วาย ลบ z เท่ากับศูนย์ จัดรูปสมการให้อยู่ในรูป z เท่ากับ จะได้ z เท่ากับ เจ็ด วาย แทนค่าตัวแปร y แทน y ด้วย โร ไซน์ ทีตา ดังนั้นจึงได้ค่า z เท่ากับ เจ็ด คูณด้วย โร ไซน์ ทีตา นำมากำหนดเป็นขอบเขตอินทิเกรตของ z เขียนไว้ทางด้านขวา ถัดมาอีกสองตัวแปรที่เหลือ อินทิเกรตเทียบโร และเทียบทีตา โดยการหาขอบเขตของโรกับทีตา จะดูจากภาพฉายของทรงตันที่ตกอยู่บนระนาบ x y ภาพฉายของทรงตันก็คือส่วนนี้ หากนำมาวาดเป็นสองมิติ ภาพฉายก็จะเป็นส่วนที่อยู่ภายในวงกลม ซึ่งสมการวงกลมก็มาจากสมการทรงกระบอก x กำลังสอง บวก y กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งร้อย มองสองมิติก็จะได้เป็นวงกลม ภาพฉายก็คือบริเวณนี้ การหาขอบเขตอินทิเกรตของโรกับทีตา ก็จะดูจากรูปสองมิติ รูปนี้ ขอบเขตอินทิเกรตของโร เริ่มต้นจากจุดกำเนิด ก็คือโรเท่ากับศูนย์ ไปจนถึงเส้นโค้งจากสมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อย แปลงตัวแปรให้เป็นตัวแปรในพิกัดทรงกระบอก ก็จะแทน x กำลังสองบวก y กำลังสอง แทนด้วยโรกำลังสอง จะได้โรกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อย หาค่าโรจะได้เท่ากับบวกลบสแควร์รูทหนึ่งร้อย หรือมีค่าเท่ากับบวกลบสิบ แต่ค่าโรตรงนี้เราจะใช้เฉพาะเลขบวก ดังนั้นหากเขียนสมการเป็นพิกัดทรงกระบอกก็จะเขียนเป็นโรเท่ากับสิบ นำมากำหนดเป็นขอบเขตอินทิเกรตเขียนไว้ทางด้านขวา ส่วนขอบเขตอินทิเกรตของธีตาเริ่มต้นจากแกน x ด้านบวก มุมศูนย์เรเดียน กวาดไปจนถึงแกน y ก็คือมุมพายส่วนสองเรเดียน ขอบเขตอินทิเกรตของธีตาเป็นศูนย์ถึงพายส่วนสองข้อที่สาม ให้หาปริมาตรของทรงตัน อินทิเกรตสามชั้น ในพิกัดทรงกระบอก โดยอินทิเกรตโร dz d โร d ทีตา กำหนดขอบเขตอินทิเกรตตามที่หาไว้ในข้อที่สอง z จากศูนย์ถึงเจ็ดโรไซน์ทีตาโรจากศูนย์ถึงสิบ แล้วก็ทีตาจากศูนย์ถึงพายส่วนสอง คำนวณค่าออกมาก็จะได้ปริมาตรของทรงตันข้อที่สี่ หามวลของทรงตัน อินทิเกรตในพิกัดทรงกระบอก กำหนดฟังก์ชัน ให้ดูจากฟังก์ชันความหนาแน่น ฟังก์ชัน mu x y z แปลงตัวแปรให้อยู่ในรูปพิกัดทรงกระบอก จากโจทย์ก็จะแทนค่า x กำลังสองบวก y กำลังสอง แทนด้วยโรกำลังสอง ดังนั้นก็จะได้เป็นสามส่วน square root โรกำลังสอง square root โรกำลังสองมีค่าเท่ากับโร ดังนั้นฟังก์ชันก็จะได้เป็นสามส่วนโร อินทิเกรตสามส่วนโร ในพิกัดทรงกระบอกก็จะคูณโรเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว โรตัดทอนกันได้ ฟังก์ชันก็จะเหลือแค่สาม ขอบเขตอินทิเกรตเหมือนกับข้อที่สาม คำนวณค่าออกมา ก็จะได้เท่ากับมวลของทรงตัน